นักวิ่งมือใหม่วิ่งอย่างไรไม่ให้เจ็บ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ I am a Runner Channel นะครับผม I am a Runner มารายงานตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องนักวิ่งมือใหม่ที่ทำอย่างไร ไม่ให้วิ่งแล้วมันเจ็บอะใช่ไหมนักวิ่งที่เพิ่งลงสนามไม่นานมักจะพบปัญหาว่าวิ่งไปสักพักหนึ่งเนี่ยแล้วจะเจ็บบริเวณหน้าแข้งข้อเท้าซึ่งมันอาจจะเกิดมาจากเนื้อเยื่อต่างๆบริเวณขาทั้งสองข้างไม่สามารถรองรับแรงกระแทกของกล้ามเนื้อส่งผลให้เนื้อเยื่อมันหดตัวลงขาดความยืดหยุ่นก็ อาจจะเกิดการอักเสบขึ้นมาบางคนหยุดวิ่งเพียงวันสองวัน ก็หายนะครับผมหรือว่ากินยาคลายกล้ามเนื้อก็กลับมาวิ่งดีขึ้นโดยที่ ไม่ได้แก้ปัญหาเนื้อเยื่ออักเสบให้คืนสภาพนะครับผมเพราะฉะนั้นอาจส่งผลทำให้ เกิดภาวะอาการที่ บาดเจ็บเรื้อรังได้นะครับวิ่งและบาดเจ็บมันป้องกันได้ครับหนึ่งเลยคือไม่ควร <laughs> ก้าวเท้ายาวจนเกินไปครับซึ่งมันทำให้แรงกระแทกที่ส่งผ่านมาที่เข่าได้มากอยู่พอสมควรเลยทีเดียวส่งผลให้เกิดอาการปวดเข่าได้ง่ายครับรวมไปถึงสะโพกและก็หลังด้วยนะครับผม2อย่างที่บอกทุกครั้งเลยคือว่าการ warm up ทุกครั้งครับทั้งเนี้ยการ warm up แบบ Dynamic Stretching หรือการ warm up แบบเคลื่อนไหวนะก็เหมาะกับการเตรียมพร้อมกล้ามเนื้อระบบไหลเวียนโลหิตและระบบหายใจได้ปรับตัวก่อนที่เราจะออกกำลังกายอย่างเข้มข้นนะครับผมอาจจะเดินเร็วหรือวิ่งเหยาะๆประมาณ 5-10 นาทีก่อนการวิ่งเต็มที่นะครับ3ครับการเลือกรองเท้าวิ่งที่ดีก็เป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามเลยทีเดียวนะครับรองเท้าควรกระชับพอดีกับเท้านะโดยพื้นรองเท้าสามารถรับแรงกระแทกได้ดีด้วยหรือออกแบบมาเพื่อการวิ่งโดยเฉพาะนะครับ4เลยเพิ่มกล้ามเนื้อน่องและต้นขาด้วยการเล่นเวทสัปดาห์ละ ครั้งสองครั้งและการเพื่อรองรับการใช้กำลังขาในขณะวิ่งนะครับผม 5 ค่อยๆเพิ่มระยะทางและความเร็วอย่างเหมาะสมนะโดยการฝึกวิ่งแบบค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องหักโหมจนกล้ามเนื้ออ่อนล้าและก็บาดเจ็บในที่สุดนะครับ6เลยครับต้องไม่ลืมคูลดาวน์หลังจากการวิ่งทุกครั้งนะครับรวมถึงเมื่อใกล้สิ้นสุดการวิ่งนั้นเนี่ยควรค่อยๆลดความเร็วลงครับ จากนั้นเดินช้าๆต่อไปอีกสักพักหนึ่งเพื่อช่วยให้กล้ามเนื้อคืนสู่สภาวะปกติครับนอกจากนี้การกินดีอยู่ดีรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบ5หมู่พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอการดื่มน้ำอย่างเหมาะสมก็เป็นตัวช่วยสำคัญให้ร่างกาย พร้อมกับการวิ่งโดยเฉพาะหากเกิดอาการบาดเจ็บจากการวิ่งมาก่อนแล้วควรพักจนร่างกายให้พร้อมที่สุดก่อนการกลับมาวิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคสำหรับนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากสมิติเวช Hospital แล้วก็ Step for Runner นะครับผมที่ อนุเคราะห์ให้ข้อมูลมาดังนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ I am a Runner กันด้วยนะครับผมสำหรับนี้ผม I am a Runner ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ